สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่สิบใบ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานของไพ่ King of Swords ความพยายามความเข้มแข็งกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีพลังงานการที่เคยเจ็บปวดกับความรู้สึก แต่ตอนนี้คุณอาจจะกลับมาเข้มแข็งในตัวคุณเองมากขึ้นความเป็นผู้นำในตัวของคุณ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ หรือการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของไพ่ใน Page of Wands นะการติดต่อการสื่อสารหรือการติดต่อจากคนที่ห่างกันไปไกลก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Death จบเลิกราเพราะไม่ไม่ไม่เป็นไพ่แห่งการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดิน มีทั้งความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความเสียใจ ความพลัดพรากนะเป็นพลังงานการที่เราอาจจะจบกับใครมาก็ได้กับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญเป็นพลังงานของไพ่การโฟกัสถึงอนาคตความหวังครั้งใหม่ของคุณหรือการที่กลับมาเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของเราเองนะมีพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกันนะครับมีพลังงานของไพ่ความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนเป็นพลังงานการที่เราอาจจะเคยพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ในวันที่เราพยายามทำให้เขาเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่เก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความไม่เอาใจใส่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือมีพลังงานคนที่รักเพศเดียวกันหรือเป็นพลังงานไพ่ความเจ้าชู้กับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานของไพ่เจ็ดดาบนะเจ็ดดาบนี่คือการที่ทำอะไรหลังความไม่ซื่อสัตย์ความไม่ได้จริงใจหรือมีพลังงานการปิดบังการซ่อนเร้นก็ได้นะช่วงนี้จะต้องระวังพลังงานของคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเราก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ Page of Cups นะ เด็กถือถ้วยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกหรือการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ หรือมีพลังงานแห่งความรู้สึกที่ยังน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณอยู่มีพลังงานไพ่ สี่ไม้เท้าการลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตการสร้างรากฐานมีพลังงานไพ่ในตำแหน่งอนาคตอาจที่มีพลังงานของคนที่เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตสร้างความมั่นคงด้วยกันนะครับมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณหรือเป็นพลังงานการที่คุณกลับมามีโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขในรอยยิ้มของคุณนะมีพลังงานไพ่ความอบอุ่นในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ soulmate ใช่แล้วนี่คือคู่ชีวิตของคุณหรือการที่ได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาสานสัมสานสัมพันธ์ในเรื่องความรักในช่วงนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานการที่การปลดปล่อยการยอมรับกับความสูญเสียด้วยความโศกเศร้ามีพลังงานการที่ปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจไปแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่เฟฮุตนะครับความมั่นคงความมั่งคั่งการได้ครอบครองโชคดีนะมีพลังงานการที่ความเข้มแข็งทางด้านการเงินในปัจจุบันความสำเร็จและความสุขที่คุณอาจจะเป็นการที่เริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองทางสังคมในตัวของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบนะครับโอกาสความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างนะสำหรับคนโสดที่มีพลังงานการที่มีโอกาสแห่งการพบเจอคนที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นพลังงานของไพ่ชาวธาตุลมเมษสิชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานของไพ่ชาวธาตุเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยก็ได้นะชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับมีพลังงานการที่ในตอนนี้เหมือนมีพลังงานการที่เราได้ฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือมีมีไพ่ของใบแรกเนี่ยคือคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันกับอะไรแล้วเผชิญหน้ากับความเป็นจริงหรือการชัดเจนในตัวคุณเองอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดแต่คุณจะสามารถผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้นะมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ก็ได้นะคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมานะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานของไพ่คนที่เคยจบกันไปนะคนที่เคยจบกันไปคนที่เคยทำให้เสียใจอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสการเริ่มต้นเป็นอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณจะดูถึงความพยายามของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ใน <coughs> อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมามีพลังงานของไพ่สามถ้วยเป็นไพ่ของ third party หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามนะมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่อาจจะไปเรียนรู้กับใครแล้วใครคนนั้นของเขาอาจจะกินเที่ยวดื่มเล่น ไม่สนใจในตัวเขาก็ได้นะ คิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่า ที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกันเคยสร้างอนาคตด้วยการมีพลังงานของไพ่ The Fool เป็นพลังงานของไพ่ในวันที่ขาดคุณไปเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอาจจะไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune วันเวลาที่ผ่านไป มันอาจจะเป็นวันเวลาที่เขาได้ไปเรียนรู้กับสิ่งต่างๆ กับสิ่งใหม่ๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมา คุณคือคนที่ห่วงใย คุณคือคนที่พร้อมที่จะปกป้อง และดูแลเอาใจใส่ของเขาก็ได้นะ โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาหรือการที่กลับมาโฟกัส ถึงเรื่องในปัจจุบันของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเหมือนคุณคอยเกื้อหนุนคอยเกื้อกูลดูแล และห่วงใยกับคนที่คุณรักก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนกับถ้วยแห่งความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ ค่าในความรักที่เราจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งนะ The Hanged Man มันเหมือนมีพลังงานของไพ่ The Hanged Man นี่คือการที่ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง หรือยังมีคนที่เอาคุณออกจากความคิดที่เอาคุณออกจากความรู้สึก มีคนที่เสียใจ มีคนที่เสียดายกับวันเวลาดีๆ ที่คุณเคยทำให้กับเขามีพลังงานของไพ่การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารในวันหนึ่งที่มันมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่สองเหรียญความชั่งใจความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนกับการที่มีคนที่เคยวนกลับกับคุณ ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว เขาก็ยังไม่แก้ไขกับพฤติกรรมและการกระทำเดิมๆก็ได้ Queen of Wands นะครับ ราชินีถือไม้เท้าคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาแล้ว คุณรู้ทุกๆอย่างแห่งการกระทำของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกของเขา คุณอาจจะรู้ถึงคำพูดที่โกหกหรือคำพูดไม่จริงของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นโอกาสแห่งการพบเจอ หรือมีคนที่อยากกลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Sun นะครับ เป็นพลังงานไพ่การโฟกัสหรือความสุขในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่คนที่คิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยมีความอบอุ่นด้วยกันในวันที่คุณถอยห่างหรือในวันที่คุณจากลา เป็นฝ่ายคุณที่เป็นฝ่ายคุณที่ทำเพื่อเขามามากพอ เป็นฝ่ายคุณที่เหมือนกับการที่เราหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างในวันหนึ่งที่เขาคิดได้ในวันหนึ่งที่เขาขาดคุณไป มีคนที่ตื่นรู้หรือการที่กลับมาคิดในตอนนี้โอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ของคุณอีกครั้งหนึ่ง มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่เหมือนอยากวนย้อนกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาเดียวกับคุณคิดถึงวันที่เขาได้อยู่กับคุณในทุกห้วงวันเวลาแห่งความสำเร็จนะ มีพลังงานการที่คนคนหนึ่งโชคชะตาวันเวลากาลเวลานำพาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากหมุนวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีเป็นพลังงานของไพ่ความทุกข์ใจความทรมานใจในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงความพลัดพรากเป็นยังไงอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณเป็นการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่ความทุ่มเทการแบกกระภาระหรือมีพลังงานความรับผิดชอบในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำก็ได้ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำจริง คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง The Hermit ชาวกันลัคนากันกลับมาคิดแสงตะเกียงแห่งการนำทางหรือการที่ไปเติมน้ำมันตะเกียงในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำก็ได้นะครับ หรือการที่ในตอนเนี้ยคุณอาจจะกลับมาคิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขา แต่ตอนเนี้ยคุณจะดูถึงการกระทำของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาพร้อมที่จะห่วงใยพร้อมที่จะทุ่มเทให้กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับ มีไพ่ของ The Moon นะ เป็นพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหา มีคนที่คิดถึงคุณอยู่ มีคนที่ลืมคุณไม่ได้นะ มีคนที่เสียใจ มีคนที่อยากกลับมาขอโทษกับความรู้สึก กับสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้คุณผิดหวัง ที่ทำให้คุณเสียใจ หรือมีพลังงานของไพ่คนที่เจ้าอารมณ์หรือใจร้อน คนที่มีอีโก้ คนที่มีฟอร์มเยอะ คนที่มีฟอร์มมาก ตอนนี้มีพลังงานของไพ่ King of Swords เนี่ย มีคนที่กลัวกับคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำก็ได้นะ หรือในตอนนี้เป็นพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่เข้ามาพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะห่วงใยกับคุณก็ได้นะ เหมือนมีพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นพลังงานการที่คุณพบเจอกันเนี่ยเหมือนกับการที่คุณกับเขาเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาโอกาสแห่งการเริ่มต้นโชคชะตา วันเวลาพบเจอคู่คนที่เข้ามาสัญญา คู่คนที่เคย สัญญาร่วมกันมาก็ได้สิบเหรียญเป็นพลังงานไพ่ The Emperor The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คนคนหนึ่งมีความผูกพันกับคุณมีพลังงานการปิดกั้นหรือการบล็อกหรือการมีกำแพงหรือคนที่เคยบล็อกไปคนที่ทำให้คุณผิดหวังอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของไพ่ Queen of Swords มีพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญสามเหรียญสามดาบนะครับเป็นพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่เจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายอยากกลับมาแก้ไข กับการกระทำที่เขาทำผิดไว้กับคุณอยากกลับมาเคลียร์ใจอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะมันเหมือนเป็นพลังงานการที่วันเวลาที่มาพิสูจน์ในตัวของเขาเองหรือวันเวลาเนี้ยมีคนที่จะเข้ามาในวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านข้าราชการก็ได้นะครับทหารตำรวจได้ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายได้มีพลังงานของไพ่การที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการลงทุนได้นะหรือมีพลังงานการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะครับมีพลังงานของไพ่การที่มีคนที่รอคอยเหมือนโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้พบเจอกันนะมันเหมือนการที่คนคนหนึ่งที่เข้ามาเหมือนเป็นพลังงานของความเข้าใจความ ทุ่มเทให้กับกันหรือการที่มีผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้คนที่ช่วยเหลือคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนนะครับมีพลังงานการที่พร้อมที่จะดูแลและฝ่าฟันหรือคนที่เคยมีปัญหาด้วยกันนะอาจจะมีพลังงานการที่ยังมีคนที่ ไม่ชัดเจนก็ได้นะกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจเนี่ยคุณอยากได้รับความชัดเจนกับคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกที่เขาได้มาแล้วเหมือนการที่คุณกับเขาได้เป็น เป็นความทุ่มเทและห่วงใยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีพลังงานไพ่เก้าเก้าดาบเป็นพลังงานของไพ่การแอบสืบแอบส่องในตอนนี้มีคนที่คิดเยอะคิดมากแอบสืบแอบส่องคุณอยู่กลัวที่จะเสียคุณไปนะครับมีพลังงานของไพ่ความห่างไกลการเดินทางหรือคนที่อยากกลับมาหาคุณก็ได้นะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งพร้อมที่จะเหมือนจะกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการ take action ของคนคนหนึ่งก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่ของสิบไม้เท้านะการแบกภาระหรือการที่พบเจอกันในการทำงานก็ได้นะครับหรือการที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณหรือคนคนนี้มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่ก่อร่างสร้างอนาคตในตัวของเขามีพลังงานไพ่สิบดาบความเจ็บปวดหรือมีพลังงานการที่ยังเจ็บปวดกับความรักกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ทิ่มแทงใจหรือการที่ยังเจ็บปวดอยู่ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้างหรือมีคนที่เคยเลิกราเคยจบกันไปในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจขาดคนที่เคยทุ่มเทขาดคนที่เคยเอาใจใส่มีพลังงานไพ่ความไม่ได้เติมเต็มหรือการที่ไปพบเจอกับใครบางคนในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ Eight of Wands นะมีพลังงานของไพ่ The Hermit แปดเหรียญเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย Page of Cups เป็นพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ เป็นคนที่เอาใจ คุณเป็นคนที่เหมือนกับความรู้สึกดีๆ ที่ได้พบเจอกันที่ได้มาผูกพัน การที่มองตาและรู้ใจพบเจอกับคู่คนที่ใช่ พบเจอคนที่แคร์ความรู้สึกเรา แคร์ในหัวใจของเราก็ได้นะ คนคนนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังและเสียใจในเรื่องความรักนะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Wands นะ มีพลังงานของไพ่ Eight of Cups มีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune นะ เหมือนวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานของไพ่สามถ้วยเนี่ยคือการที่สำหรับบางท่านอาจมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามอยู่นะ มีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลาโอกาสแห่งการเริ่มต้น เป็นกงล้อแห่งวันเวลาที่นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน คนที่เอาใจคุณ คนที่ใส่ใจคุณ คนที่ห่วงใยคุณนะ เป็นพลังงานการที่มีคนที่ห่วงใย มีคนที่เข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเยอะ ทำงานมาก ทำงานเก่ง หรือเป็นคนที่เก็บเงินเก่งก็ได้นะครับ มีพลังงานของการที่ได้มาพบเจอกันเหมือนต่างฝ่ายต่างรอ ต่างฝ่ายต่างรอคอยในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราได้มาพบเจอกันแล้ว เป็นพลังงานความที่คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับกันและกัน หรือการที่ห่วงใยและมีสิ่งที่จะมา ดูแลและห่วงใยด้วยกันนะ การสร้างอนาคตระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Hermit เนี่ยชาวกันลัคนากัน หรือการที่มีเป้าหมายหรือการวางแบบแผนหรือการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎ มีนพฤศจิกนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับ พลังงานของไพ่โอกาสความรักครั้งใหม่นะครับ ขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่ความมุ่งมั่นความตั้งใจหรือการที่ทำงานเยอะในตอนนี้ของชาวธาตุน้ำก็ได้นะ ความมุ่งมั่นความกระตือรือร้น มีพลังงานการที่มีการเดินทางในช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ในเด็กถือดาบนะ มีพลังงานของการแอบสืบแอบส่อง มีคนที่อยากทักทาย มีคนที่อยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัว มีคนที่อยากให้คำมั่นคำสัญญากับคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่คนที่เป็นพลังงานของไพ่คิงเหรียญ หรือมีคนที่เข้ามาคอย support ในเรื่องการเงิน มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันก็ได้นะ เป็นการที่มีความช่วยเหลือ ดูแลและห่วงใยนะครับ มีพลังงานของไพ่ Eight of วาน หกถ้วยนะครับ เป็นไพ่ของคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่คิดถึงวันเก่า คิดถึงวันเดิมๆ ที่เคยเคียงคู่ ที่เคยเคียงข้าง มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ มีพลังงานไพ่ The Sun นะครับ ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ ความอบอุ่นที่มีคนคนหนึ่งที่คิดถึงความอบอุ่นในวันเนี้ย เป็นพลังงานการที่อยากกลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มีคนเก่าๆ คนเดิมๆนะ มีพลังงานของไพ่สองดาว มีคนที่อยากให้คุณปลดบล็อกหรือการมีกำแพง ในตอนนี้ของคุณมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขกับสิ่งที่เขาทำผิดไปก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบนะครับ มีพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะ ความเสมอต้นความเสมอปลาย ความทุ่มเทความห่วงใย The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่ห่วงใยเขา คุณคือคนที่ดูแลเขา คุณคือคนที่ทำเพื่อเขานะ มีพลังงานของไพ่ King กับ Queen นะ คนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานการที่กลับมาพร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะห่วงใย พร้อมที่จะสร้างอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ความทุ่มเท ความ ตั้งใจ ความพยายามของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะ สำหรับคนโสดอาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาสร้างอนาคตร่วมทำ เป็นการที่เหมือนเดินหน้าไปด้วยกันในทุกห้วงเวลาในการแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะครับ มีพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆอาจจะเป็นพลังงานการกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีคิดถึง The Empress คนที่เคยห่วงใย คนที่เคยช่วยเหลือ คนที่เคยเกื้อกูล คนที่เคยดูแลเขาก็ได้นะ อ่า หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ